ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงโหงวเฮ้งของผู้หญิงที่มีโอกาสจะอยู่ที่คานทองนิเวศค่ะ โอ้โห ฟังแล้วอย่าเพิ่งแบบโอ้ฉันจะต้องขึ้นคานฉันจะไม่มีคู่หรอ มาฟังก่อนนะว่าโหงวเฮ้งแบบนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ ผู้หญิงที่มีหน้าผากที่กว้างสูงนะคะ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉลาดสติปัญญาดี เพราะฉะนั้นจะหาแฟนทั้งทีเธอก็เลยเยอะนะจ๊ะ เธอก็เลยเยอะจะไม่ยอมคนนิดนึง เพราะว่าเธอรู้สึกว่าเธอฉลาดกว่า เพราะฉะนั้นจะหาผู้ชายที่มีความฉลาดมาเทียบเท่า เธอก็อาจจะเรื่องเยอะแล้วก็เลือกเยอะนิดนึงนะคะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่หน้าผากกว้างนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ผู้หญิงที่มีคิ้วดกหนาเหมือนกับผู้ชายค่ะ ลักษณะความเป็นหยางของเธอนั้นมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเธอจะทำเองซะทุกอย่าง เธอจะมีความเรียกว่าอะไร เรียกว่าลุยงานเองทำเอง มีความอ่อนหวานน้อยไปอะค่ะ เวลาจะหาผู้ชายที่เข้ามาเธอก็รู้สึกว่าเธอทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้น มันก็เลยยากในการที่จะเจอคนที่จะมาดูแลผู้หญิงที่มีความเป็นชายสูงขนาดนี้นะจ๊ะ ส่วนข้อที่3ค่ะก็คือเรื่องของจมูกนะคะ ผู้หญิงที่มีจมูกแหลมเป็นสันมีดนะคะ โอ้โห ความเป็นตัวตนของเธอนั้นสูงค่ะ เพราะฉะนั้นจะหาคนที่มาอยู่มายอมรับนะคะ กับอีโก้สูงๆของเธอได้นั้นมันก็ยากเหมือนกัน เพราะเธอจะไม่ยอมคนเลยค่ะ เธอจะรู้สึกว่าฉันถูกต้องเท่านั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ชีวิตคู่นั้นไม่ง่ายเลยนะคะ สำหรับข้อที่4ก็จะเป็นเรื่องของ ขมับที่ยุบค่ะ เนื่องจากว่าวังสมรสนี่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้มีแฟนนะคะ ก็จะไม่ได้รับการดูแลจากแฟนดีนัก ทำให้เธอนั้นตัดสินใจเลยว่างั้นฉันก็ไม่ต้องมีก็ได้ อยู่คนเดียวจะดีกว่าไหนๆมีแล้วก็ไม่ได้ดูแล เนื่องจากว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคสมรสนะคะ นั่นก็คือเรื่องขมับที่ไม่เต็มไม่อิ่มนั่นเอง ทำให้ผู้หญิงมีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่านั่งอยู่ในคานทองนิเวศต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ผู้หญิงที่มีลักษณะใบหน้านั้นขึ้นกระดูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่โหนกแก้มนะคะ ขึ้นกระดูกโหนกแก้ม หรือว่ามีกระดูกที่กรามเยอะนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะคะ มีความที่ตัดสินใจอะไรเป็นแบบลักษณะเด็ดขาดไม่ค่อยประนีประนอมนะคะ ก็จะทำให้ยากต่อชีวิตคู่อีกเช่นเดียวกันค่ะ ลักษณะกระดูกอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือลักษณะของคางค่ะ คางที่แหลมเกินไปเอาแต่ใจตัวเองค่ะ ไม่ค่อยจะนึกถึงคนอื่นเท่าไหร่นัก มีลักษณะที่ขึ้นกระดูกและมารวมกับที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งจมูกที่เป็นแหลมเป็นสันมีดเนาะ คาง กราม นะคะโหนกแก้มเป็นกระดูกไปหมดเลยนะคะทำให้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆของผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะเป็นไปด้วยการแบบใจร้อนเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ค่อยมีการประนีประนอมนะคะทำให้ชีวิตสมรสนั้นเป็นไปยากหรือว่ามีชีวิตคู่เนี่ยมีแฟนเนี่ยจะไม่ค่อยประคับประคองไปได้ตลอดรอดฝั่งนัก อีกข้อหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของปากค่ะผู้หญิงคนไหนนะคะที่มีปากที่กว้างนะคะกว้างในลักษณะที่แบบเนี่ยมาถึงตาดำอย่างเงี้ยกว้างมากเมื่อดูแบบใบหน้าโดยองค์รวมเนี่ยโอ้โหปากกว้างเลยเนี่ย มันก็มีลักษณะอาภัพในการมีคู่และยิ่งถ้าแถมกว้างด้วยแล้วก็ปากคว่ำด้วยเวลาปิดปากนี่นะคะไม่มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดเลยค่ะเป็นโหงวเฮ้งของผู้หญิงที่ มีคู่แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะนั่งอยู่ในคานทองนิเวศเนี่ยนานพอสมควรทีนี้นะคะจากนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดของผู้หญิงที่มีลักษณะ 1 2 3 4 5 6 7 อย่างที่บอกมาเนี่ย เมื่อบอกแบบนี้แล้วนะคะความเป็นตัวตนของเราเป็นแบบนี้นะคะวิธีแก้เราก็แค่พยายามลดความเป็นตัวตนถ้าเราอยากจะมีคู่อยากจะมีครอบครัวอยากจะใช้ชีวิตเราก็ต้องลดความเอาแต่ใจการเรื่องมากการเรื่องเยอะการไม่ยอมคนการดื้อของเรานะคะแล้วก็พยายามปรับตรงนี้ของเราเพื่อที่จะ ไปเข้ากับอีกคู่ของเราหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะหรือว่าเลือกที่จะแต่งงานกับหรือว่ามีคู่กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะที่มีนิสัยที่เขายอมรับความเป็นหยางของผู้หญิงได้มากขึ้นหรือว่าแต่งงานตอนอายุมากขึ้นหน่อยเพื่อที่จะลดความเป็นตัวตนแล้วก็มีมาช่วยหลวมเปลี่ยนผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวๆที่มีโหงวเฮ้งเข้าข่ายที่จะนั่งอยู่ในคานทองนิเวศนี้นานนะคะถ้าเราอยู่มีถึง4 ใน 7 ข้อที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยก็แนะนำว่าลดการเป็นตัวตนของเราสักนิดหนึ่งแล้วก็ยอมประนีประนอมอลุ่มอล่วยลดความเป็นตัวตนของเรานะคะแล้วก็ พร้อมที่จะเลือกหรือว่ารอคนที่ใช่เข้ามาแม้ว่าจะอายุมากหน่อยแต่งงานช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ